ดีครับทุกคนครับ วันนี้นี่ครับ อยู่ทุ่งอยู่นาครับผม นู่นครับ นู่นนะครับพานหยงนะครับผม มาใส่ข่ายกันนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันครับทริปนี้ ครับนาเขาเกี่ยวข้าวออกเสร็จแล้วครับน้ำมาท่วมนะครับผม ก็ นู่นเลยครับ นี่มาเป็นลูกหาบให้พานหยงนะครับนี่ครับข่าย6 เซนนะครับ6 เซน วันนี้ที่ใส่กันอยู่ นู่นครับใส่ตามร่องนะครับ อันนี้คือตอข้าวที่เขาเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอข้าวเป็นต้นข้าวของตอที่เขาเกี่ยวแล้วขึ้นมาใหม่ไม่ใช่ต้นข้าวที่ หว่านนะครับ นู่นครับพันหยง มาแล้วครับใส่อย่างนี้เลยครับ ง่ายๆอย่างนี้ครับใส่ตามร่องที่เขารถเกี่ยวข้าวเลยครับ ใส่ยาวไปอย่างนี้เลยครับผม ง่ายๆใช่ไหมพาน
ง่ายๆครับผม
ง่ายๆครับผมแต่ได้ผลนะครับ หากิน แบบนี้กันเลยนะครับผมวันนี้ไม่ได้ไปลงเบ็ดนะครับ ครับดูครับ ฝนครับตั้งเขาแต่ว่าไม่ตกนะครับ มีแต่เสียงฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับแต่ไม่ตกครับ วันนี้ มาใส่ข่ายครับผม
ท่านเตรียมถือไม้โยนให้ผมด้วย
ครับผม เราก็เป็น
โอ้ยอย่าผลักอย่าผลัก
เห็นไหมครับลูกหาบเราเป็นลูกหาบแล้วก็ต้องเชื่อถือ อาจารย์นะครับผม
โอ้โห
ลึกเลยพี่
ติดลมตรงนี้ติดลม
ติดลมหรือว่าติดลักพี่ เข็ดแล้วครับผม โทรศัพท์ล่วงน้ำไปเครื่องหนึ่งนะครับ
ยาวเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเราถือไม้นี่ครับไป ปักทางที่ทางนู้นครับ ตามไปดูครับคลิปนี้ยาวๆใส่ไป2 ปาก3 ปากแล้วครับ เดี๋ยว ได้ลุ้นแน่นอนครับคลิปนี้ ครับ
โอ้โหปลานิล
ปลานิลเหรอพี่ โอ้ปลานิลติดเสยปลานิลไซส์เล็ก แต่นี่จะเป็นปลานิลกับตะเพียน ไม่มีปลาหมอนะ
ไม่อยากได้ครับ
โอ้โหปลานิล
ปลานิล ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ปล่อยไหม
ตวง
อะไร โอ้ติดแล้ว
แกะยากหน่อย
คายยังไม่อยู่เลย
เช็คดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ก่อนกลับครับ
โอ้ ติด
ติดปลานิลครับ
ติดอะไร ติดอะไรวะ คายยังไม่ครับปักไว้
นะครับข่ายเขาจะใหม่นิดนึงนะครับเขาจะดูแลอย่างดีครับผม
ไม่ดังดีแล้ว
นี่ครับไฟสวยด้วย
ขาย6 เซนครึ่ง
นี่ครับผม โอ้โหปลาหมอติดเหรอ ใส่ปลาตะเพียนแต่ว่าปลาหมอมาติดได้ไง <laughs> นี่ครับ เลาะก่อนกลับนะครับผม
แล้วก็ต้องมีฝั่งนี้ มันก็ยังไม่อยู่นี่ไง
โอ้โหนี่ โอ้ปลาหมอ นี่ครับปลาหมอ โอ้ปลาหมอปลาหมอ
ปลาบอก
นี่ครับ นี่ครับตรวจความเรียบร้อยของระบบก่อนกลับนะครับผม
ก่อนเดี๋ยวมันดึก
หมดแล้ว ตะเพียนหรือเปล่าครับ ไม่มีนะครับ เมื่อกี้ติดตัวหนึ่งแต่ว่าพานหยงปล่อยครับบอกว่า มันไซส์ไม่ค่อยสวยแกก็เลยปล่อยนะครับผม เดินเลาะข่ายกันครับวันนี้ ก่อนกลับครับ เช็คดูว่ามันลอยด้วยนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับทุกคน ครับผลงานครับผม เลาะข่ายก่อนกลับนะครับผม นี่ครับพอได้มื้อหนึ่งตอนเย็นนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ มาลุ้นกันครับผมติดตามดูครับ ครับทุกคน นี่ครับเช้าแล้ว เดี๋ยวตามไปดูไปลุ้นกันครับ ติดหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มี อ๋อติดอยู่นั่นครับนั่น เป็นปลาหมอนะ
หมอหรือปู
โอ้โหนอนครับ โอ้โหสุดยอดเลยแจ็คพอตเลยครับผม
โอ้โห
<laughs> นู่นครับโอ้ไม่ใช่ปลาด้วยครับ
โอ้ยช่วยกันปลดด้วยท่าน
โอเคครับผมเดี๋ยวช่วยกันปลดกันครับ
ไม่ไหวแล้ว
ครับทุกคน ตอนนี้ก็เก็บมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่า มันจะ ร้อนนะครับมันจะสายแล้วนะครับผม นี่ครับติดอยู่พอใช้ได้อยู่ครับไม่หนาแน่นมาก ก็อันนี้ผมจะไม่ลงแล้วครับจะให้พานหยงเขาลงเล่นนะครับ นู่นครับ เห็นติดอยู่ตรงนู้นหน่อยนึงครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ มาลงข่ายแต่ว่าไม่ได้ค่อยได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าต้องช่วยกันเก็บนะครับ มีติดเซอร์ไพรส์นิดนึงครับติดน้องปูนาขาเกนะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะโชว์ผลงานให้ดูนะครับผม นี่ครับทุกคนผลงานครับผม ใส่ข่ายครับปลาหมอปลานิล แล้วก็นี่ครับ สาเหตุที่ไม่ได้ไปถ่ายให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่ามันมีตัวนี้ครับ ปูครับปูนามาติดข่ายครับ ต้องช่วยกันแกะปูนะ <laughs> ทำให้เราต้องเสียเวลานะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับก็ได้ไปทำกับข้าวครับผม นู่นครับ ผลงานก็ยังโอเคอยู่ครับใช้ได้อยู่ครับ ครับผม ก็ทริปนี้ นู่นครับพานหยง
เอาไว้ นี่ภาษาใต้นี่ครับดูมันปูครับ
มันปูครับผมมันปู โอ้โหนี่นะครับเคลียร์เอาแต่มันนะครับพานหยงครับเชฟ ของเรานะครับวันนี้นี่ครับ ดูกล้ามใหญ่ๆเลยครับให้เห็นนะครับนี่ครับที่ ติดอะไรนะ
ติดขาย ดักปลาได้ปู
ขายดักปลาครับแต่ว่าได้ปูครับดูจานใหญ่ๆนะครับ ให้ดูชัดๆเลยครับ โอ้โหครับผมอันนี้เมนูอะไรนะอ่อมเหรอพี่
อันนี้ว่าจะทำภาษาใต้มันปูแหละ
อ๋อมันปู
นี่ แต่มีแกงส้มปลาหมอแล้ว
นี่ครับแกงส้มปลาหมอหนึ่งเสร็จเป็นหนึ่งเมนูแล้วครับโอ้โหดูครับ ปลาหมอ size big ครับผม โอ้โห นี่ครับ ตรงนี้อีกหนึ่งเมนูครับ นี่เป็นทอดปลาครับผม ปลาที่มันจะเวลาติดไข่แล้วมันจะตายก่อนก็จะเอามาทอดอย่างนี้นะครับ
นี่เปิดฝาด้วย
นี่ครับสุดยอดเลยครับผม
นี่
อันนี้ปลาเป็น
เอาไปทอด
อันนี้ครับนี่รอทอดครับผมแล้วก็ได้มาชุดนี้เลยครับ ตอนเช้าของเราขายของเรา แต่ว่าอุปสรรคของเราก็มีคือตรงนี้แหละครับเนี่ยปูนี่ครับ แต่อร่อยนะครับตรงนี้ดูมันปูครับ หามานะครับมาทำกันนะครับผม ปูครับ มาครับ นี่ครับ บรรยากาศลูกทุ่งครับผม คลิปนี้ ว่าจะไม่ได้ก็คือได้กับข้าวนะครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าก็ติดตามดูกันนะว่าจะไปทำอะไรนะ โอ้โห เอาน้ำปูออกมาครับผม ดูครับ มันย่องเลยครับมันเยอะมากเลยครับ นี่ครับ คั้นเอาน้ำปูออกมาครับผม อันนี้คือส่วนของมันปูที่เคาะมาจากกระดองครับ
ใส่น้ำอีกทีนะ
นี่คือส่วนที่เราตำ เอากระดองเอาปูเอาที่เป็น
เดี๋ยวใส่น้ำอีกหน่อย
เนื้อปูมาตำนะครับ
มันยังมีเนื้ออยู่นะท่านนะ
ครับผม ออกมาจะเป็นน้ำอย่างนี้นะครับเอาไปทำแกงต่อนะครับผม นี่ครับน้ำปูครับคนน้ำปูครับผม อ่อมปูใช่ไหมพี่
มันไม่ใช่อ่อมนะ
มันจะ
มันบ้านผมเรียกว่าหม้อปูภาษาใต้แต่ภาษากลางว่าอะไรไม่รู้
หม้อปูเหรอ
หม้อ
หม้อปู
แต่ว่าภาษาอื่นผมก็ไม่รู้เลยนะแต่ภาษาถิ่นนะ
ครับผม
ผมก็มั่วตามภาษาผมนะอย่าเอา
ก็ แนวในอีสานก็น่าจะเป็นอ่อมปูอะไรสักอย่างเลยครับ
เอออ่อมปูมันจะเครื่องจะเยอะกว่านี้แต่ว่าอันนี้ตามภาษา
อ๋อ คล้ายว่าหลนน่ะเนาะ
เออ
ประมาณว่าหลนเอางี้แล้วกันคือ คล้ายๆว่าหลนแล้วกันครับหลนปู แต่ว่าทำมาก็อร่อยครับ ติดตามดูครับทุกคน พานหยงนะครับแนะนำมานะครับเป็นเมนูนี้นะครับซึ่งผมก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทำนะครับผม ดูครับกลิ่นหอมมากเลยครับผม ทุกคน กำลังเดือดเลยครับ โอ้โหอยากให้ได้กินจังเลยครับหอมมากเลยครับ มีนี่ครับ ตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ในนี้นะครับ เอาปูนะครับไปตำนะครับ ปูติดข่ายด้วยนะครับผมเอาปูไปตำนะครับแล้วก็ คั้นเอาน้ำนะครับของปูนะครับแล้วก็เอามันที่อยู่ในกระดองมาทำนะครับผม ติดตามดูครับผม เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเมนู ปลาทอดครับผมแล้วก็ตัวนี้ เมนูครับแกงส้มปลานะครับส้มแบบทางใต้นะครับผม ฝีมือพานหยงครับนี่ดูครับ เมนูปลาก่อน นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ น้ำพริกน้ำปลานิดนึงนะครับผม ปึ๊บ เมนูนี้ก็เสร็จแล้วนี่นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับรสชาติแบบ มันๆนะครับ เอาไว้ราดข้าวนะครับผมให้ดูกันครับนี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับ มันกับเนื้อปูก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับผม โอเคครับผม เสร็จแล้วก็มาชิมกันเลยครับผม